นักสร้างบารมี เรามาฝึกฝนตนเองให้สมบูรณ์แบบที่สุด หลวงพ่อธัมมชโย คุณครูไม่ใหญ่ นักสร้างบารมีที่ดีจะต้องคิดปรับปรุงตนเองตลอดเวลา คิดปรับตัวเองให้เข้ากับคนอื่นไม่ใช่คิดปรับคนอื่นให้เข้ากับตัวเอง คุณครูไม่ใหญ่ เรามาฝึกฝนตนเองให้สมบูรณ์แบบที่สุด อะไรเป็นบุญต้องขวนขวายทำให้สมบูรณ์ อย่าขี้เกียจเรามาละของไม่ดีทำของดีๆให้เกิดเมื่อเราทำการฝึกฝนตัวเองจะเร็วขึ้น คุณครูไม่ใหญ่ กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ สาธุได้บุญ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ